สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมช่างไวนครพนมครับ มีงานยิงหนูไม้ชมครับ ตัวนี้จะเป็นปืนยิงหนู แล้วก็ยิงปลาได้ครับ แต่ว่าลูกค้าต้องไปซื้อปีกใส่เพิ่มนะครับ ผมเจาะไว้ให้ละ เจาะใส่ปีกไว้ด้วยครับ รูน็อตพร้อมครับ ขาจับท่อ ตัวนี้เป็นด้ามไม้พยุงครับ กล้องไม่ชัด ขออนุญาต เงาสวยๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีที่วาง นี่สวยๆงามๆครับ ก็ไม่หนักนะครับ โลกลางๆยิงมือเดียวได้ครับ ตัวนี้ยาวหัวท้ายอยู่ที่เมตรห้าสิบครับ เป็นจะเป็นยิงกองข้าวก็ได้ครับ จะสเปคยาวๆหน่อย ก็จับถนัดมือนะครับ ครับ ก็เรียกกำคอร่องนิ้ว ตอนนี้ลูกดอกยาวนะครับ ยิงหนูร่องสี่มิลนะครับ ติดยางก็เลยไม่เด้งนะครับ เซฟเซฟสปริงครับ โอเคครับ ตัวนี้ลำนี้ไปขอนแก่นครับ ทางนี้ติดกับพีสีขาวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีครับ